เหลือจะเชื่อ ดวงชะตาช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมถุน การเงินการงานเปลี่ยนแปลง โชคลาภวาสนากองทรัพย์สมบัติหล่นทับ ร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจหลักล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโหราศาสตร์ชื่อดังหลายท่านได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินในรอบหลายปี ท่านจะร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจหลักล้าน กองทรัพย์สมบัติหล่นทับตัวของท่านจนน่าเหลือเชื่อ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว การเงินการงานจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ดวงโชคลาภวาสนาท่านนั้นเป็นคนที่มีเทวดาคุ้มครอง นับจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ที่ผ่านมา ถือว่าชีวิตของท่านยังติดติดขัดขัดพอสมควร ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมาก ท่านก็จะสุขสมหวังดังความตั้งใจของท่านอย่างแน่นอน และยังจะมีเรื่องเข้ามาเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับตัวของท่านภายในปลายเดือนนี้ ถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านพลิกฟื้นจากความตาย และจะได้หลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานา การเงินจะดีขึ้น ได้รับรายได้เข้ามาหลากหลายทาง การงานก็จะได้รับคำชมจากผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนตัวของท่านอย่างแน่นอน ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ นับจากนี้เป็นต้นไป จะมีโชคใหญ่หล่นทับตัวของท่าน ท่านจะได้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติ หรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สิ่งของที่มีค่า ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงเข้าข้างดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน สิ่งที่ท่านนั้นได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและจะมีกำไรเป็นสิบเท่าตัว หลังจากนี้ดวงโชคลาภเงินทองของท่าน จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน ดวงชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นดวงการงานดวงการเงิน ดวงเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นจะถูกเปิด ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จดังใจหมาย ประกอบกับตัวของท่านนั้นมีไหวพริบปฏิภาณทันเล่ห์เหลี่ยมคน และยังมีความสามารถอยู่ในตัวตั้งแต่เกิด มักจะทำสิ่งไหนก็จะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า และตัวของท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญญาธิการ มีบุญบารมีมีอำนาจวาสนา ถ้าหากได้รับราชการ ท่านนั้นก็จะเป็นใหญ่เป็นโตในอาชีพการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน พื้นฐานชีวิตของท่านถูกสอนมาว่า ไม่ว่าจะเจองานหนักงานเบา อุปสรรคต่างๆ อย่าย่อท้อต่อความยากลำบากเหล่านี้เป็นอันขาด จึงส่งผลให้ท่านนั้นฝ่าฟันอุปสรรคที่ผ่านมาในชีวิตของท่านได้อย่างง่ายดาย ท่านก็จะทำในสิ่งที่ท่านนั้นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้อย่างเต็มที่และสุดความสามารถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำก็จะประสบความสำเร็จ ถือว่าดวงโชคลาภวาสนาในช่วงนี้มีเทวดาเข้าข้างตัวของท่าน การเงินการงานจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้แบบไม่ขาดสาย ท่านก็จะมีกิจการงานดีๆทำอย่างแน่นอน งานที่ดีย่อมมีเงินดีๆเป็นผลตอบแทน แต่ถ้าหากคนไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ มักจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ บวกกับความสามารถที่ติดตัวของท่านมาตั้งแต่เกิด ส่งผลให้การงานของท่านนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำกิจการงานอะไร ก็มีคนสนใจในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน เพราะว่าท่านนั้น ท่านเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวาน พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อคนที่เข้ามาหา คนที่เข้ามาติดต่อกิจการงานกับตัวของท่าน และท่านนั้นเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าใครเข้ามาหาตัวของท่าน ท่านก็ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จึงส่งผลให้กิจการงานของท่านนั้นประสบความสำเร็จ อย่าพึ่งบุญบารมี หรือโชคลาภวาสนาอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ใช่ปัญหา ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็สามารถทำได้หมด เพราะว่าท่านนั้นมีความสามารถรอบด้าน เก่งกาจอยู่ในตัวอยู่แล้ว บางครั้งท่านก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงความคิดเห็นความสามารถของท่านออกมา ยังไม่ถึงเวลาและยังไม่มีโอกาส เมื่อถึงเวลาสถานการณ์ต่างๆ จะส่งผลให้ท่านนั้นได้ทำในสิ่งที่ท่านนั้นถนัดอย่างแน่นอน เมื่อผ่านพ้นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ไม่ว่าท่านจะทำการงานอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จดังใจหมาย การงานเจริญก้าวหน้าไปในทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไร ก็จะมีแต่เฮงแต่ปังอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงิน ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมืออย่างแน่นอน และท่านจะมีรายได้เข้ามาหลากหลายทาง เมื่อการงานของท่านดีไปในทุกด้าน เรื่องการเงินถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ในเมื่อมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ จึงส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในกิจการงานนั้นๆ จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ งานคล่องตัว เงินก็จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน เพราะว่าราศีเมถุน เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงิน รวมถึงดวงโชคลาภวาสนา ไม่แพ้ราศีอื่นอย่างแน่นอน ถือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของแต่ละคนที่เกิดในราศีเมถุน ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเจ้าของธุรกิจหลักล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกองเงินกองทองไม่ลำบากอีกต่อไป ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนา ท่านก็มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับ เส้นทางชีวิตที่ผ่านมาถือว่าทุลักทุเลพอสมควร มีปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตบ้าง งานสะดุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับปัญหาที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ท่านก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย ถือว่าดวงโชคลาภวาสนายังโดดเด่นแบบเห็นได้ชัด ประตูเงินประตูทองเปิดรับดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน และยังมีเรื่องที่เป็นสิริมงคล ความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิต ท่านจะได้หยิบจับเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ได้รับผลตอบแทนในการลงทุนอย่างแน่นอน ที่ผ่านมามีเรื่องให้ท่านนั้นได้คิดและมีเรื่องกดดันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ท่านนั้นก็มีความอดทนอดกลั้นผ่านอุปสรรคต่างๆนานานั้นมาได้ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าหากท่านมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจของท่านก็จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้า มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ จึงส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จ เจ้าทุนนายทุนใหญ่ๆให้ความสนใจ เพื่อที่จะมาลงทุนในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน เรื่องโชคลาภวาสนาเข้าข้างขนาดนี้ ให้ท่านนั้นรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาขัดขวางดวงชะตาชีวิตของท่าน เรื่องพวกนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากท่านมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงแล้ว กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้ จึงขอแนะนำให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ รักษาสุขภาพให้มีร่างกายที่แข็งแรงเข้าไว้ ที่สำคัญให้ทุกท่านนั้นดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม ทำบุญแผ่เมตตากรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ อาจจะเป็นคนตกทุกข์ได้ยากก็ตาม ให้ท่านนั้นหมั่นกรวดน้ำบ่อยๆ อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ผลบุญเหล่านี้จะได้ลบล้างกรรมเก่าที่ท่านได้ทำตั้งแต่อดีต บุญกุศลในครั้งนี้จะส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จ ถ้าหากกิจการงานยังติดติดขัดขัดอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะทุเลาเบาบางและหายไปในที่สุด ถือว่าเทวดายังเข้าข้างตัวของคนที่เกิดในราศีเมถุน สำหรับช่วงปลายเดือนพฤษภาคมยิ่งเป็นช่วงที่ดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ใครหน้าไหนจะมาคิดปองร้ายกับตัวของท่าน เขาเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด เพราะว่าคนที่เกิดในราศีเมถุน ท่านเป็นคนที่มี sixth sense แรงเอามากๆ ไม่ว่าใครหน้าไหนจะมาคิดปองร้ายกับตัวของท่าน ท่านก็สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงที่ดี ดวงชะตาชีวิตร้อนแรงสุดๆ การเงินการงาน โชคลาภวาสนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ที่โหราศาสตร์ชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน เชื่อเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ที่ทุกท่านจะต้องมาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีเมถุน น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านนั้นอยู่ในคลื่นแห่งบุญ กระแสบุญจะวนเวียนอยู่ในดวงชะตาชีวิตของทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านก็จะประสบความสำเร็จดังใจหมาย และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ และพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้น ส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ว สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีเมถุน ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ขอจงดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทอง กิจการงานการค้าการขายเดินหน้าประสบความสำเร็จ ธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นธุรกิจหลักล้าน และขอให้ทุกท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ กองทรัพย์สมบัติหล่นทับตัวของท่านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่อง Chayanto Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ